อันนี้เป็นหนังสือพิมพ์นะคะ ท้องถิ่นเนาะ อันนี้เป็นคอนเสิร์ตของพ่อบ้านนะคะ ป๊าป๊าจะไปเล่นคอนเสิร์ต ปกติแล้วจะเล่นเสาร์นี่แหละนะคะ พอดีป๊าป๊าบ่สำบายเนาะนี่ ก็เลยต้องเลื่อนนะคะ เลื่อนเป็นเสาร์อาทิตย์หน้านะคะนี่ ป๊าป๊าคอนเสิร์ตเห็นไหมนี่ลูก อือฮึ
นี่
ก็มีลงหนังสือพิมพ์สองฉบับนะคะ อันนี้ฉบับหนึ่งเนาะ แล้วก็อันนี้อีกฉบับหนึ่งนะคะ นี่ นี่ เห็นบ่ <laughs> เออ นี่ นี่นะคะ นี่ก็จะเป็นอาทิตย์หน้านู้นนะคะ เลื่อนนะคะเพิ่นเลื่อน เพราะว่าป๊าป๊าไม่สบายนะคะ วันเสาร์นี้ก็คือเล่นไม่ได้เนาะเพิ่นก็เลยเลื่อนไปนู่นแหละ เป็นสัปดาห์หน้านู่นนะคะ อันนี้ก็คือไปเล่นตรงปีที่แล้วเนาะ แต่ว่าปีที่แล้วคือฝนตกค่ะพี่น้องนั่นแหละแต่ว่าปีนี้ก็บ่แน่ใจเนาะว่าจะเป็นจั่งไหน ปีที่แล้วฝนตกแล้วก็อากาศหนาวมากๆค่ะ ก็มาเบิ่งว่าปีนี้จะเป็นจั่งไหนนะคะ ถ้ามีโอกาสได้ไปเดี๋ยวจะเก็บบรรยากาศมาฝากพี่น้องค่ะ คอนเสิร์ตพ่อบ้านนะคะ เล่นดนตรีเนาะ เป็นนักร้องเนาะ นี่ ก็ลงหนังสือพิมพ์ท้องถิ่นนะคะ สองฉบับนะคะ นี่ฉบับหนึ่งเนาะ ประมาณนี้นะคะ ใครอยู่ไกลก็แวะมาได้ค่ะ มีอยู่ทุกฉบับหนังสือพิมพ์ฉบับวันนี้นะคะ นี่ หนังสือพิมพ์ท้องถิ่นฉบับวันนี้นะคะ สองฉบับนี้นะ Morning ค่ะ คุณผู้ชมสวัสดียามเช้าค่ะ ตอนนี้ก็คืออ่าแปดโมงกว่าแล้วนะคะแม่จ๋ากลับไปส่งน้องอเล็กไปโรงเรียนแล้วนะคะ แต่ว่าป๊าป๊าก็คือว่ายังนอนอยู่บนบ้านเนาะเพราะว่าอาการก็บ่ค่อยดีปานใดนะคะ แต่ว่ามื้อนี้คืออ่าพยากรณ์บอกว่าแดดนะคะ จะมีแดดทั้งวันนะคะ ซึ่งก็เป็นโอกาสดีที่แม่จ๋าจะเข้าสวนนะคะเมื่อวานไปช้อปปิ้งกับย่าได้อันนี้มา จริงๆบ่แม่นได้มาดอก คือแบบว่า อ่า แม่จ๋าบ่ได้ซื้อหยังติดไม้ติดมือมาเลยเมื่อวานแล้วย่าเพิ่นก็แบบ คือบ่ซื้อนู่นซื้อนี่ซื้ออิหยังนู่นนี่นั่นจั่งซี้นะ แล้วบัดนี้แม่จ๋าบ่ซื้อย่าเพิ่นก็เลยแอบซื้อหอมแล้วก็เอามาให้แม่จ๋าเอามาปลูกนะคะ จริงๆแล้วแม่จ๋าบ่ทันได้อยากซื้อเพราะว่าเรายังบ่ทันเคลียร์แปลงนะคะ เพราะว่าซื้อมาก็คือบ่ทันได้ปลูกดังนั้นก็คือบ่รีบนะคะ แล้วก็แม่จ๋าก็อยากไปเบิ่งร้านอื่นๆนำเทื่อเขามีแล้วก็ราคาถูก อย่างที่บอกว่าร้านที่ไปเมื่อวานคือของเขาค่อนข้างจะแพงนะคะ ดังนั้นภารกิจของแม่จ๋ามื้อนี้ก็คือว่า อ่าหนึ่งคือแม่จ๋าจะไปเบิ่งหอมกระเทียมมาปลูกนะคะ และอีกอย่างหนึ่งคือ จอบเสียมที่แม่จ๋าใช้ถางหญ้าเมื่อวานน่ะมันหัก <laughs> นั่นแหละเดี๋ยวแม่จ๋าจะไปซื้อมาใหม่แล้วก็มาถางนะคะ เสร็จแล้ว อ่า เคลียร์แปลงนู่นนี่นั่นเรียบร้อยแล้วบางเทื่อมีเวลานะคะช่วงบ่ายคือ อ่า จะกลับมาปลูกแล้วก็พาน้องอเล็กปลูกหอมปลูกกระเทียมนะคะ แล้วตอนนี้คือเดี๋ยวแม่จ๋าจะรีบไปเพราะว่าต้องไปซื้อจอบเสียมอีกร้านหนึ่งแล้วก็จะไปซื้อหอมกระเทียมน่ะอีกร้านหนึ่งแล้วที่นี่ก็จะไปซื้ออ่านี่เขียนไว้แล้ว ก็จะไปซื้อกางเกงให้น้องอเล็กเพราะว่ากางเกงขายาวเพิ่นคือแบบว่าโตน้อยแล้วก็เขินนะคะ ซึ่งเพิ่นโตสูงไวมากๆเฮาก็ต้องต้องเปลี่ยนเสื้อผ้าให้เพิ่นเซ็ตใหม่อีกนะคะสำหรับฤดูนี้นะคะนั่นล่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเดี๋ยวประมาณ สิบเอ็ดโมงครึ่งแม่จ๋าก็ต้องฟ้าวกลับมาแล้วก็ไปคลินิกเพราะว่าแม่จ๋าต้องไปเอาใบรับรองแพทย์ให้พ่อบ้านนะคะเพราะว่ามื้อเช้าเพิ่นโทรไปสั่งไว้แล้วล่ะเนื่องจากว่าเพิ่นก็บ่ได้ไปเฮ็ดงานหลายมื้อบ่สำบายเนาะนั่นล่ะก็เลยโทรไปขอใบรับรองแพทย์ไว้แล้วล่ะแม่จ๋าต้องกลับมาให้ทัน สิบเอ็ดโมงครึ่งก่อนที่เขาจะปิดนะคะก่อนคลินิกจะปิดเสร็จแล้วก็คือต่อด้วยไปรับน้องอเล็กกลับบ้านนะคะก็ประมาณนี้ค่ะภารกิจช่วงเช้าของแม่จ๋าเดี๋ยวเฝ้าไปกันค่ะเดี๋ยวจะบ่ทันนะคะเพราะว่าต้องเฮ็ดอีกหลายอย่างค่ะ
และตอนนี้แม่จ๋าก็มาถึงร้านแล้วนะคะ ก็คือเป้าหมายแรกแม่จ๋าจะมาซื้อจอบก่อนเนาะเอาไปถางหญ้านะคะ แต่ว่าร้านนี้เขาเจ้าก็ขายครบวงจรเช่นกันค่ะ อุ้ยเขาเจ้ามีอันนี้มาขายแล้วพี่น้องเบิ่งแน่ของแต่งคริสต์มาสค่ะ มีลูกบอลคริสต์มาสนะคะ เหมือนว่าเขาเจ้ากำลังตกแต่งร้านกำลังเก็บของแต่งของอีหยังเยอะแยะมากมายเลยเนาะ อันนี้จะเป็นมุมเกี่ยวกับนี่เลยนะคะ อุปกรณ์การทำสวนแม่จ๋าจะตามหา คล้ายๆจอบนะคะ บักจกบ้านเฮาแหมแม่จ๋าสิตามหาเบิ่งว่าจะมีบ่นะคะ ส่วนมากคือบ่เคยเห็นค่ะพี่น้องบ่เคยเห็นแต่ว่าจะลองเบิ่งว่าเทื่อมีเนาะนี่เขาก็จะมีแบบแหลมๆแบบนี้เนาะซึ่งก็บ่เหมือนจอบบ้านเฮาแหมเบิ่งคือเป็นจั่งซี้ ส่วนมากก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะพี่น้องนี่ คือแม่จ๋าบ่มักอะแม่จ๋าอยากได้แบบเป็นทรงคล้ายๆบ้านเฮาโอ๊ยอันนี้ก็คือแบบ อันนี้จะเป็นคล้ายๆพลั่วค่ะพี่น้องนี่เปลี่ยนด้ามได้ถอดด้ามได้นะคะ อันนี้ก็ยังบ่ทันได้ตรงตามจุดประสงค์ค่ะพี่น้อง แบบนี้ก็บ่ค่อยแข็งแรงนะคะ อันนี้จะเป็นถากหญ้าถางหญ้าอิหยังประมาณนั้นนะคะได้อยู่ แต่ว่าแม่จ๋าอยากเอาไปสับๆอิหยังประมาณนี้เออนี่จะคล้ายๆตรงนี้แหละแต่ว่าแม่จ๋าบ่อยากได้ด้านนี้นะคะ อยากได้ให้เขาเป็นแบบเหมือนจอบอย่างเดียวอิหยังประมาณเนี้ยแต่ว่าเบิ่งเหล็กเขาแล้วค่อนข้างจะทนทานค่ะ สำหรับแบบนี้นี่แหละที่อันอันเก่าหักไปแบบนี้เลยนะคะแม่จ๋าถึงได้มาซื้อใหม่เออพี่น้องแม่จ๋าเจอแล้วนี่ นี่เลยใช่เลยสิ่งที่ตามหาเป็นด้ามไม้ค่ะพี่น้อง โอ้ราคาก็ แพงอยู่เด้นี่ แบบนี้ก็มีแต่ว่าอันนี้จะเป็นถางหญ้าอย่างเดียวนะคะ คือแม่จ๋าอยากเอาไปสับไม้สับหยังแหน่กอใหญ่ๆอิหยังประมาณนั้นนะโอ้สามจุดหก สามสิบหกจุดเก้าเก้า สามสิบหกเป็นสามสิบเจ็ดยูโรเลยไป เออ นี่ แม่จ๋าเอานี่แหละ ตรงตามความประสงค์ของแม่จ๋า
เดี๋ยว
ไปเลาะเบิ่งด้านนอกของร้านนะคะ ว่าเขาเจ้ามีหยังขายแหน่ก็จะมีไม้ดอกมีหยังต่างๆเนาะแต่ว่าเขาเจ้าจะ เหมือนบ่ได้ขายหลายอย่างน่ะนะก็มีพอได้แบบเอามาตั้งขายหยังประมาณนั้นเนาะแต่ว่าเบิ่งแล้วคือดอกไม้แล้วก็ฟักทองต่างๆแม่จ๋าสังเกตเห็นร้านเนี่ยราคาถูกมากถูกกว่าร้านเมื่อวานนะคะร้านเมื่อวาน อ่าสอง สองยูโรขึ้นไปนะแต่ว่าร้านนี้คือแบบ ไม่ถึงยูโรก็มีนะคะสำหรับฟักทองเนาะนี่ก็คือแบบว่านี่แหละความแตกต่างค่ะพี่น้องสำหรับไม้หัวต่างๆเนี่ยแม่จ๋าเบิ่งปริมาณแล้วก็กับราคาแล้วนะคะรู้สึกว่าร้านนี้ถูกครึ่งต่อครึ่งนะคะนั่นแหละ เดี๋ยวแม่จ๋าจะมาตามหาอ่ากระเทียมนะคะกระเทียมกับหอมแดงเอาไปปลูกเลย ไหนๆก็ได้มาแล้วนะคะแล้วก็บ่ต้องแวะไปร้านอื่นเพราะว่าถ้าเกิดมีก็ซื้อร้านนี้เลยนี่พี่น้องเจอแล้วค่ะพี่น้องมีอีหลี แล้วก็ราคาค่อนข้างจะถูกกว่าเมื่อวานนะคะเดี๋ยวแม่จ๋าจะเอาไปอย่างละอันเนาะ อ่าอาจจะเป็นกระเทียมห่อหนึ่งแล้วก็หอมแดงหรือหอมแขกนะห่อหนึ่งแล้วก็อาจจะเป็น อ่าหอมหัวใหญ่ที่เป็นสีขาวนะห่อหนึ่งนะคะนี่แหละแม่จ๋าจะเอาไปสามห่อแล้วก็อ่าที่ย่าซื้อให้เมื่อวานน่ะก็ห่อหนึ่งแค่นี้ก็เพียงพอแล้วเพราะว่าแปลงปลูกของเราบ่หลายนะคะมีแค่แปลงเดียวค่ะพี่น้องได้ของครบตามที่ต้องการแล้วเดี๋ยวเราจะไปช้อปปิ้งซื้อของให้ตัวเล็กของเรากันต่อค่ะ
ตอนนี้ก็ดีเลยค่ะพี่น้องเพราะว่าแม่จ๋ามาร้านเดียวนะคะมาซื้อจอบจะสามารถที่จะซื้อหอมกับกระเทียมไปปลูกพร้อมได้เลยเพราะว่าร้านนี้อ่าราคาของค่อนข้างจะถูกนะคะถูกกว่าที่ร้านเข้าไปกับยาหมู่บ้านอีกนะคะอ่าแม่จ๋าสังเกตเห็นก็คือว่าราคาถูกกว่ากันคือแบบครึ่งต่อครึ่งเลยค่ะพี่น้องนั่นล่ะเออแม่จ๋าถึงบอกว่าอ่าร้านนั้นน่ะของแพงนะคะนั่นล่ะก็เดี๋ยวออกจากนี้นะคะเดี๋ยวจะฝากไปซื้อกางเกงให้น้องอเล็กเนาะแล้วก็เดี๋ยวจะกลับไปให้ทันคลินิกก่อนที่คลินิกจะปิดนะคะสิบเอ็ดโมงค่ะสิบเอ็ดโมงครึ่งประมาณนี้เนาะแล้วก็เดี๋ยวจะเลยไปหับน้องอเล็กเลิกเรียนพอดีค่ะก่อนเที่ยงนะคะ
และตอนนี้แม่จ๋าก็มาถึงห้างที่จะไปซื้อกางเกงให้น้องอเล็กแล้วนะคะอันนี้ห้างที่แม่จ๋าพาน้องอเล็กมากินไอติมเป็นประจำแล้วก็จำได้บ่ว่าแม่จ๋าเคยพามาซื้อของเล่นกันร้านนี้แหละที่ว่าไฟไหม้ค่ะพี่น้องนี่ ป้ายสีน้ำเงินตรงนั้นนะคะคือเดินบริเวณตรงเนี้ยได้กลิ่นไหม้คือแบบคละคลุ้งไปทั่วเลยค่ะพี่น้องนี่ภายในร้านเขาเจ้าก็ไหม้ไหม้คักเติบอยู่ค่ะพี่น้องแต่ว่าดีว่าเขาเจ้าก็ควบคุมเพลิงไว้ได้ทันนะคะนี่เห็นบ่ กลิ่นไหม้ยังบ่ได้จางหายเลยค่ะเหมือนไหม้แบบสดๆใหม่ๆเลยนะคะนี่ก็จะเป็นบริเวณห้างสองห้างติดกันประมาณนี้ค่ะพี่น้องเดี๋ยวแม่จ๋าจะไปตามหาซื้อกางเกงให้น้องอเล็กก่อนนะคะและร้านนี้นะคะก็จะเป็น เอช แอนด์ เอ็ม ค่ะซึ่งจะเป็นแผนกสำหรับเด็กน้อยเนาะแม่จ๋าก็จะเฝ้ารีบซื้อแล้วก็รีบไปค่ะเดี๋ยวต้องทำเวลานะคะเดี๋ยวจะไปบ่ทันคลินิกย่านคลินิกเขาปิดก่อนนะคะ
นี่แม่จ๋าก็อยู่ที่โรงเรียนของน้องอเล็กค่ะ ซึ่งภารกิจของแม่จ๋าตอนนี้ก็คือว่าเสร็จสิ้นทันเวลานะคะตอนนี้ก็คือ สิบเอ็ดนาฬิกาสิบหกนาทีนะคะก็คือว่าอ่าเราจะเข้าไปรับเด็กน้อยได้ สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะแม่จ๋าขี้คร้านเข้าบ้านก็เลยจอดรอเลยเนาะนี่ภารกิจของแม่จ๋าก็คือว่าเนี่ยไปเอาใบรับรองแพทย์ให้พ่อบ้านนะคะเรียบร้อยแล้วเนาะแล้วก็ได้เสื้อมาให้ตัวเล็กของเรานะคะเสื้อสามโตวค่ะพี่น้องนี่มีแต่เสื้อแขนยาวหมดทั้งสามโตวนะคะ แล้วก็ได้กางเกงยีนให้เพิ่นมาสองโตว ก็ได้กางเกงยีนนะคะมาให้เพิ่น สองโตค่ะ บ่ซื้อหลายเพราะว่าเดี๋ยวถ้าเกิดว่าหนาวมาเฮาจะต้องซื้อกางเกงยีนที่แบบว่า เขาบุขนนะคะ ข้างในเขาจะนิ่มๆข้างในเขาจะอุ่นๆนะคะ ถ้าเกิดหน้าหนาวหรือหิมะมาอันนี้จะเป็นกางเกงยีนแบบธรรมดานะคะ ก็ใส่ช่วงนี้ก็โอเคนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดหนาวมาหิมะมาคือเราต้องใส่กางเกงยีนที่แบบว่า เขาจะเป็นสองชั้นน่ะเออบุขนข้างในเพื่อจะให้แบบว่าเกิดความอุ่นเนาะจังจะอยู่นะคะ เวลาหิมะมาเนาะนั่นล่ะแม่จ๋าก็เลยบ่ได้ซื้อมาหลายนะคะซื้อมาสองตัว นี่แล้วก็เสื้อเนาะแขนยาวประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวรอคนเก่งของเราเลิกเรียนค่ะ ช่วงนี้นะคะยามมื้อเช้าอากาศ สิบเอ็ด สิบสอง องศาค่ะพี่น้องแล้วก็หมอกหลายหลายอากาศเย็นนะคะ ต้องใส่เสื้อกันหนาวต้องบางคนก็ใส่หมวก บางคนก็มีผ้าพันคอนะคะ ผู้ปกครองผู้ใหญ่เองบางคนก็มีเสื้อกันหนาวสำหรับฤดูหนาวแล้วนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ก็คือหนาวแล้วเนาะแต่ว่าสายมากกับแดดออกเนาะที่นี่เวลาเด็กน้อยอากาศดีแบบนี้คุณครูพาออกมาเล่นในสนาม เขาก็จะแล่นเล่นและเฮ็ดให้เสื้อคนไหนที่ใส่เสื้อมาสองชั้นมีเสื้อซับแล้วก็เสื้อข้างนอกอีกตัวหนึงน่ะ ก็คือจะเฮ็ดให้เสื้อเขาเปียกเวลาเขาแล่นเล่นนะคะ แล้วก็โดนอากาศเย็น จะเฮ็ดให้เด็กน้อยบ่ค่อยสำบายบ่อยนะคะ นี่แหละเด็กน้อยอนุบาลก็จะประมาณนี้เนาะ ซึ่ง อ่าเวลาที่แม่จ๋ามารับน้องเล็กยามไหนนะคะ หัวก็เปียกเสื้อก็เปียกกลับบ้านนี่ต้องไปเปลี่ยนเสื้อเปลี่ยนหยังให้เพิ่นนะคะ เพราะว่า อ่าไปฮอดบ้านเนาะอยู่ในบ้านเสียอากาศเย็นค่ะพี่น้องเดี๋ยวเขาจะบ่สำบายเพราะว่าเสื้อโตข้างในเปียกถุงเท้าก็เปียกได้พี่น้องเออนั่นล่ะเวลาแล้วค่ะพี่น้องสิบเอ็ดโมงกว่าจะครึ่งแล้วนะคะ เดี๋ยวไปรับ คนเก่งของเรากันนะคะ บ่แน่ใจว่าอยู่ในสนามบอมื้อนี้นะคะ เดี๋ยวไปเบิ่งกันค่ะ ผู้ปกครองเพิ่นก็ทยอยมารับลูกหลานแล้วนะคะ เด็กน้อยเด็กเล็กนะคะ สำหรับเด็กน้อยประถมอยู่โรงเรียนถัดกันไปข้างนี่ก็คือเขาเจ้าก็เลิกแล้วนะคะ ก็จะเลิกประมาณสิบเอ็ดโมงครึ่งเที่ยงอหย่างประมาณนี้นะคะ สับดีๆสับดีๆระวังนะลูก เลิกเรียนแล้ว กินข้าวกินน้ำแล้วเรียบร้อย อยากมาซอย อันนี้จะเป็นหว่านเป็นไม้ดอกแม่จ๋าก็จะตัดออกมาเลยเนาะเพราะว่าเดี๋ยวหนาวมาเขาก็จะแห้งเหี่ยวนะคะ แล้วพอ summer ปีหน้าเขาก็จะงอกขึ้นมาใหม่เนาะ ก็จะเคลียร์ออกตัดออกเลยค่ะ ให้เป็นแปลนโล่งๆนะคะ
This one we not need.
อือฮึ ระวังสับหินนะลูก
Yeah, but we don't need it, huh?
กุหลาบเราตัดทิ้งเลยมันเป็นหนามอือฮึเดี๋ยวมาม่าทำเองมา